สารนัสถานที่แห่งนี้ตามหลักฐานของพระทางสัญจังท่านบันทึกว่าตอนที่ท่านมาท่านเจออะไรโซ่ตัวเจออุปกรณ์ที่พระเจ้ศัตรูได้ทรมานพ่อตรงนี้ครับมองไกลขึ้นไปโอ้ไม่หมาะบังก็คือมีคิดษาปูดอยู่ด้านบนเห็นไหมเนินนี้หนึ่งตรงนั้นนะ พระเจ้าพิมพิสารเอาอารมณ์ตรงเนี้มองขึ้นลงขณะที่ถูกจำคุกอยู่ณสถานที่แห่งนี้สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นที่จำคุกที่พระเจ้าศัตรูได้จำคุกพระราชบ,บิดาของตนท่านวอกเป็นเรืนอนอกที่มีควันนะครับมีควันขึ้นมานะครับเพื่อทรมานกับนักโทษแต่มาเป็นที่ทรมานของบิดาของตนเนื่องจากว่าพระเจ้าศัตรูได้พบกับอะไรครับปัปปมิต คือพระเทวทัตพระเทวทัตต้องการปกครองสงฆ์แต่เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารเป็นอะไรเป็นผู้ดูแลนะครับพระผู้มีพระเจ้าจึงต้องเก็บอะไรล่ะเก็บพระเจ้าปิมพิสารก็เลยแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆให้าชาติศัตรูกุมารน้อยฟังได้ดูแล้วก็ทําให้พระ้าตูหลงแล้วก็อะไรได้พบกับพระเทวทัตมาเป็นเพื่อนตลอดจนกระทั่งพระเทวทัตได้กล่าวว่า ความปกครองเป็นกษัตริย์นะครับถ้าไม่รีบปกครองอาจจะไม่ได้มีโอกาสปกครองได้ประกอบกับพระเจ้าศัตรูในอัธกถากล่าวว่ามีใจที่อยากปกครองอยู่แล้วสมัยหนึ่งนะครับราชก,กุมารพระเจ้าศัตรูไปปับพ่อไปปราสาทนะครับของอะไรประสาทของอม,มัตท่านหนึ่งนะครับซึ่งใหญ่โตอลังการกุมารไปถึง จับแขนพ่อขึ้นไปบนประสาทแห่งน,นั้นได้นึกในใจว่าดูสิพ่อเราเป็นถึงกษัตริย์เนาะแต่ดูดูอัมมาตยังมีอะไรมีพฤิตัส์ใหญ่โตยิ่งกว่าพ่อเราอีกเดี๋ยวเราเป็นกษัตริย์เมื่อไหร่เราจะยึดคืนเพราะข้อความนี้แหละอัถกาเลยตีความว่าความดั้งเดินในใจของชาตูกต้องการปกครองอยู่แล้วก็ได้รับอะไรด้วยได้รับการสนับสนุนปากเสือยิ่งเอาใหญ่เลยใช่หรือเปล่าด้วยเหตุน,นี้ พระเทวทัตจึงได้บอกพระเจ้าสัตรูว่าให้ฆ่าพ่อซะแล้วตัวเองก็จะได้การปกครองจนกระทั่งพระเจ้าศัตรูเชื่อมีวันหนึ่งพระเจ้าสัตรูได้เน็ดกิดเข้าไปในห้องบรรทมของพระราชบิดาปรากฏว่าจะทำไมจะทำลายพ่อฐานจับได้ก่อนเมื่อจับได้แล้วตามกฎมณฑยนบางของกษัตริย์แม้เป็นลูกก็ต้องถูกประหารชีวิต แต่เนื่องจากความรักของพ่อมีแต่ลูกได้ก่อนลูกว่าลูกจะฆ่าพ่อทําไมลูกตอบว่าอยากได้ความเป็นกษัตริย์พระราชาตอนนั้นถามว่าพระเจ้าปิ่นสานเป็นโสดาบันหรือ,อยังเป็นแล้วนาะตั้งแต่อยู่ละทิวันพานเป็นโสดาบันถามว่ามีมัชเรียมนะไม่มีจึงสละให้เลยครับก็เลยยกให้ลูกเลยตั้งแต่บัตรนั้นจากนั้นทําไมพ่อก็ยังอยู่ พระเทพราล่าวว่ามหาบอพิธถ้าไม่ฆ่าพ่อสักวันหนึ่งพ่อทวงคืนกษัตริย์ได้นะต้องฆ่าซะปรากฏว่าจริงๆเนี่ยให้ฆ่าตอนที่เป็นอะไรให้ฆ่าตอนที่ตัวเองยังไม่เป็นกษัตริย์จนเป็นกษัตริย์แล้วก็ยังไม่ฆ่าก็เลยสั่งว่างนนี้ฆ่าในที่สุดจับพ่อมาทําไมเลยขังบริเวณน,นี้นะครับพระเจ้าปิมพิสารเมื่อถูกขังบริเวณน,นี้แล้วในเมื่อท่านไปไม่ได้ ครั้งแรกก็ไม่ได้ห้ามมารดามารดาของท่านก็คือพระนางเวเทหีพระเจ้าปิมพิสารครองร่าอายุ15ปีครองนานอยู่37ปีท่านสวรรคตตอนอายุเท่าไหร่ครับ52ปีเท่านั้นเองท่านถูกฆ่าตอนอายุ52ปีเมื่อท่านนะครับได้ถูกจำคุกที่นี่พระเจ้าศัตรูไม่ได้ห้ามแม่แต่ให้อดอาหารแม่ต้องเอาอะไรอาหารเดบไว้ทิ้มวยบ้าง อาหารทาผิวหนังบ้างเพื่อให้อะไรพระสวามีได้เลียอาหารตามผิวหนังให้หารปรากฏว่าท่านมาถึงถามทหารว่าพ่อเราอยู่ไหมอยู่ก็เนื่องจากได้กล่าวว่ามารดาของท่านเขาเยี่ยมตอนหลังให้แม่เขา้าเมื่อแม่ไม่เข้าแล้วปรากฏว่าทําไมก็มาถามว่าพ่อเราตายยังยังทำอะไรอยู่เดินจงกรมที่นี่ก็เลยทําไมเละกีดฝ่าเทา้า กรรมเก่าที่เคยขึ้นอะไรขึ้นอุโบสถโดยการใส่รองเท้าขึ้นไปกรรมวันนั้นเลยส่งผลให้พระเจ้าพีสานถูก,กีดฝ่าเท้าในพระไตรเบลกล่าวว่าถูกกีดฝ่าเท้าแล้วยังเอาอะไรเอาเกลือทำไมพาที่แผลสดๆแล้วไปผินไฟท่านทรมานมากแต่ในที่สุดท่านมีอารมณ์ขององค์สมเด็จพระเวทเจ้าท่านกล่าวว่าอะไรอาหพุโทโธอาหพุทธัง ล่าวอยู่ตลอดเวลาอาศัยอารมณ์ของพระผู้มีพระเจ้าเป็นอารมณ์ประกอบกับท่านได้มีอะไรหน้าต่างมองขึ้นไปท่านลำพึงว่าดูสิเมื่อตะก่อนเราสามารถขึ้นไปเร้าพระผู้มีพระเจ้าบนคิชกูดแต่น้ำบัดนี้เราไม่สามารถขึ้นไปได้แล้วท่านก็มองเลาะหน้าต่างไปเห็นภาพวิสุขขึ้นลงอัครสาวกขึ้นลงอยู่ต่าแต่ขึ้นไปไม่ได้จนในที่สุดนะที่นี้นะครับพระชาติตรูถานพ่อยังอยู่ไหม เราอยู่แล้วจนกระทั่งผ่านมาสองสาวันต่อมาวันนั้นเป็นวันที่พระเจ้าศัตรูพระฤาสีของท่านทำไมตั้งคันเราพอลูกทานมากล่าวว่ามหาบออพิษวันนี้มีทั้งข่าวดีและไม่ดีจะฟังข่าวไหนก่อนพระราชาบอกนี้ฟังข่าวดีก่อนละกันวันนี้ราชโอรสท่านประสูติแล้วแต่ข่าวไม่ดีคือเพราะอะไรพระบิดาของท่านทาไมสิ้นพระชนที่นี่แล้ว ท่านเสียใจท่านนึกถึงว่าตัวเองเป็นลูกนึกถึงพ่อทันทีรีกมาที่นี่แต่มาถึงเจอพระนางเวเทีซึ่งเป็นน้องสาวพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารมีเมษีสีสส่ท่านนะคนโตคือพระนางเวเทีน้องสาวพระเจ้าประเสินทิโกโสนมีลูกสามคนได้แก่พระเจ้าศัตรูคนโตพระเจ้าศิลวะและพระเจ้าชยเสนพระเจ้าชัยเสนทําไมเบื่อหน่ายเห็นพี่ นะครับข้าพ่อก็เลยในที่สุดบวชและเป็นพระหลานส่วนพระเจ้าลรศิละวะก่อนหน้านี้พระเจ้าศัตรูจะพระฆ่าพระเจ้าศิละวะน้องชายโดยจารามทำช้างทำไมชนพระุูธเจ้าทราบเลยบอกว่าโมคละนะเทอนามอะไรพระเจ้าศิละวะมาห,าหาเราด่วนก็เลยกลับมาได้รอดก็เลยบวชในที่สุดน้องก็บรรลุเป็นพระหลานแต่พระเจ้าศัตรูทำปิดตุคเสียก่อนณนะสถานที่อย่างนี้ ท่านร้องให้เสียใจนะบริเวณนี้ในการนั้นพระนางเวทเทหิกราพสวรรมีร้องให้เสียใจปรากฏว่าพระเจ้าศัตรูก็เสียใจร้องไห้พระมารดากล่าวว่าลูกเกยลูกหรือเปล่าว่าพ่อรักลูกขนาดไหนลูกเกยในสมัยหนึ่งพ่อขึ้นตัดสินคดีลูกร้องไห้เสียใจเนื่องจากนิ้วนะครับมีบาดแผลแล้วมีหนองพ่อของเจ้าดูดหนองในนิ้วเจ้าแล้กเกิเกิน ทำให้พระเจ้าศัตรูยิ่งเสียใจร้องให้เป็นใหญ่นาะทีน่นี้นะครับจึงทําให้ท่านเกิดวิปลาสและประกอบกับช่วงนั้นทําไมช่วงนั้นพระเทวทัตถูกธรณีสูบด้วยก็เลยยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลยว่าตัวเองจองทุ่งธรณีสูบแน่เพราะปิดตุคาดท่านเหมือนกับเป็นคนอะไรเลยจิตหลอเลยนะเหมือนวิปลาสไปเลยอะ่ะจนกระทัง่งทําไมจนกระทัง่งท่าน นะครับถูกแนะนําหมอชีวะเกาะโกมลพัทซึ่งมีศักเป็นอะไรลูกเลียงของพระเจ้าอภัยกุมารพระเจ้าอภัยกุมารเป็นลูกของเมสส่คนที่สองของพระเจ้าพิพิสาชื่อว่ามางปทุมาน,นะครับซึ่งพระเจ้านะคะอภัยกุมารลูกของปทุมาได้นําเด็กชายชีวะเกาะโกมลพัทที่แม่นะครับสารดีไปโสพินีคอดลูกชายแต่ไม่สามารถเสดตระกุลโสพนินีได้ตื่นมาทิ้ง จนกระทั่งมีลูกคนที่สองคลอดออกมาเป็นลูกผู้หญิงสวยที่สุดเลยคือนางสิรีมานางเิรีมาจึงเป็นน้องสาวของหมอชีวกกระโกมารพัฒนะครับเมื่อนั้นนะครับถูกทีพระเจ้าภัยกุมารจึงนำอะไรหมอชีวกกระโกลมาพัฒบมาเลี้ยงจนกระทั่งส่งไปเรียนแพทย์ที่ตักศีลานะครับแล้วก็ได้สร้างวชิวกรรมพวัน่าวเรื่องราวของหมอชีวกกระโกมาพัฒไปบันทุกนี้ตอนกักับธิชกูดคือชีวกกรโกลมพวันนั่นเอง ร่างบางผ่านของพระราชานะครับแล้วที่นี่มีการตระกูลนี้ที่เก็บสมบัติห้าตระกูลพระเจ้าพิมพิสารถูกพระเจ้าชาตูฆ่าตายพระเจ้าสโตมีโรคชื่อว่าพระเจ้าอุทัยพัทพระเจ้าอุทัยพัทโกอดพ่อที่ไปฆ่าปู่ก็เลยทําให้พระเจ้าอุทัยพัทฆ่าใครเสลยคฆ่าพระเจ้าชัตตูแต่นี่สุด พระเจ้าศัตรูอยู่กับผู้ใจหลายภพรษศแต่ท่านไม่สําเร็จอะไรเลยเพราะท่านจะกลับมาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าครับนะครับนี่สองอสงไข่กรกเศรแสนกับท่านจะมาช้ากับพระเทวทัศพระเทวทัตน์เหลือแสนกบจะมาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าตอนถวายทางชุอวอติสระแต่พระเจ้าศัตรูท่านจะมาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกสองอสงไขยมีชื่อว,ว่าบิชิตาเวนะครับเนื่องจากหลังจากนั้น เนื่องจากตอนหลังท่านดูแลอูหดูแลสุดลิสุดเด็ดเลยนะท,ทําท่านทําสัจธรนาดูแลศาสนาพุทธอย่างสุด,ดยัดแต่ไม่สามารถขวางกานในปิตุขได้แต่สามารถผ่อนปลนในกรรมหนักจริงๆพระเจ้าศัตรูต้องต้องตนรกคุมเดียวกับพระเทวทันแต่เนื่องจากท่านดูแลจึงเบียดเบียนนรกมหาเวทีเหลือแค่นรกโลหะกุมพีตอนนี้ท่านอยู่นรกวโลหกุมพีนะครับ ค่อยๆลงไปจากลรลงไปเรื่อยๆสามหมื่นปีแล้วค่อยๆขึ้นหม่สามหมื่นปีท่านถึงจะพ้นกรรมในนั้นตอนที่ฟังพระเจ้านะครับอยู่ที่ชีวกรรมพวันท่านมีความหวาดกลัวมากและพระองค์ตัดที่นั่นอยู่ในสามัญและผลลสุดเดี๋ยวไปฟังที่โน่นและที่นี่ฆ่าต่อฆ่าต่อตามที่บอกว่าพระเจ้าศัตรูฆ่าพ่อจากนั้นพระเจ้าศัตรูมีลูกชื่ออุทัยพัฒน์กอดพ่อไปฆ่าปู่ จากนั้นพระเจ้าอุทัยพัฒน์ทำไมโกรธพ่อไปฆ่าปู่พระเจ้าอุทัยพัฒน์มีลูกชื่อว่าอะไรบุญละวะโกรธพ่อท่าะฆ่าปู่บุญละวะมีลูกชื่ออะไรอนุรถโกรธพ่อไปฆ่าปู่พระเจ้าลายอนุรถมีลูกชื่อนาคตทัศกะโกรธพ่อไปฆ่าปู่ถามว่าพระเจ้าบุรลวะพระเจ้าพิมพสารเป็นไรกันตอบถูกลางวันห้าล้านบาทฟังรู้ยังไม่รู้เรื่องเลยต่อโกนอะไรใช่ไหมใครฆ่าใครยังไม่รู้เรื่อง ยังไงตั้งรางวัลไปท่านก็ตอบไม่ถูกอยู่ดีเราถึงกล้าตั้งรางวัลไงเรายังตอบไม่ถูกเลยเพราะนับกันไม่ถูกเลยใช่ป่ะโอ้โหนี่แหละคือตระกูลห้าชั่วโคตรท่าปันตายในที่สุดทหารคนหนึ่งเป็นอามาชื่อวสุสู่นาเบือนในวงปิดอกพระท่าตัดตอนแล้วตัวเองขึ้นของราชเลยฉะนั้นความเป็นราชครูมาโคิ้นสุดที่พระเจ้านาคาพาสกะจากนั้นก็คือสู่สูนาคอนราช จากนั้นสุนารทองรามีลูกชื่อว่ากาลาโสกระะกาลากับมาดูแลพุทธนาทําสสันนาครั้งที่สองที่ไผ่สาิีคือองค์นี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงตะปูนี้จึงค่าแล้วสมบัติมากมายเท่าไหร่ห้าราชวงศ์ค่ากันเก็บไว้อยู่ที่ไรโสนาพันธานนั่นแหละที่ในที่สุดสมบัติแต่ละรุ่นรุ่นรุ่นไม่มีใครเอาไปได้เลยทิ้งความไร้อาฆาดเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมละ่ะ ไม่ถูกลงสู่อาบายกันทั้งสิ้นแต่เนื่องจากพระเจ้าพิมสารถูกฆ่าแต่เนื่องจากท่านเป็นโสดาบันหรือเปล่าท่านเลยปิดอาบายแต่เนื่องจากท่านเนี่ยเคยเกิดขึ้นลงที่สวรรค์ชั้นจตุมาราชิกาสิบสี่อัตภาาท่านเลยต้องการเลือกความจริยท่านต้องได้สวรรค์สูงกว่าน,นั้นด่าวดึงแต่ท่านเลือกต่ำกว่าได้สูงกว่าเลือกต่ำกว่าได้ไหมต่ำกว่าเลือกสูงได้ไหมไม่ได้นะครับไม่มีทางได้ท่านเลยเลือกในจัตุมาราชิกา ทำไมเรารู้ว่าท่านสมัยหนึ่งย้อนกลับอีกเรื่องหนึ่งเหตุการณ์เกิดที่นาทิกะตอนพระองค์จะเดินทางเส้นทางสุดท้ายไปกุสินารามีเมืองหนึ่งที่นา,นาทิกะพระองค์ได้หยุดและในการนั้นพระผู้มีพระเจ้าพญากรเมืองน้นเมืองนี้เมือง,งนั้นได้มีพระหลานกี่องค์กี่องค์เต็มแต่ยกเว้นเมืองเดียวคือราชคถรเพพระองค์ไม่พยากร ท่านพระนรนก็เลยเกิดว่าเอ๊ทำไมทูตเจ้าไม่พยากรณ์ที่ราชเกอทางทางที่พระองค์อยู่ที่นี่ถึงห้าพันสาทางทางที่พระเจ้าพิมสารดูแลพวกอ,อ,อย่างมีทําไมไม่พยากรพระอ,อน,นุรู้สึกว่าต้องถามพระเจ้าหลักเช้าวันหนึ่งพระองค์ออ,อ,อกอบินฑบาตท,ที่ไหนกับพระอ,อน,นุเข้าก่อนเลยได้ถามว่าข้าแต่พรจลนพอเหตุใดพระองค์จึงไม่พยากรณชาวราชเกอมาคตนว่าสําเร็จพระเลียเท่าไหร่แล้วพระออนรนออกเลยนะ เพราะเนื่องจากพระอนุล,ลว่าเดี๋ยวพระเจ้าบินทบาลระหว่างที่พระภุมมีพระเจ้าบินธาได้ดําบัดว่าเอพระอ,อนุนได้ถามเราเนาะเดี๋ยวกลับไปพ่อองค์จะตอบพระอ,อนุลปรากฏว่าหลังจากที่พระอ,องค์กลับมาที่นาทิกะเมื่อน,นั้นนะครับปิมยามเออปฐมยามผ่านไปในมฌิมยามแสงสว่างเสียงดังกึกก้องได้แรงงานตัวลงมาว่าข้าแต่พรมเจริญข้าพระเจ้า พระเจ้าพิมพิสารณบัดนี้ข้าพเจ้าเกิดเป็นยักษ์ชื่อว่าชะนะวัพพระอยู่สวรรค์ชั้นจตุกมาหาราชิกาถ้าแต่พรมเจริญข้าพเจ้าเกิดเป็นยักษ์เพราะเนื่องจากข้าพเจ้าพุ้นเคยที่ไปแล้วเกิดเกิดแล้วตายสิบสี่อัตภาพจึงขอไปเกิดเป็นยักษ์แต่ยักษ์โสดาบันนะครับเป็นลูกน้องของใครหรืมะทุกวันนี้พระเจ้าพิมพิสารนั่งหลังอะไรทเวววรสวรณนะสี่ทิศท,ที่จตุมาริกาทั้งบนคือ ทางด้านเหนือของภูเขาซีนเนลุเขาวสุวรรณทางด้านใต้ชื่ออะไรทางด้านตะวันท่าตัลัดถาทางด้านใต้วิรูปักขะทางด้านตะวันตกวิรูปหักกะเจ้าปรากฏพระเจ้าพิมสันนั่งหลังใคร้าววสุวรรณเทววสุวรรณก็ไปโสดาบันนะซึ่งตอนนี้ประเทศไทยนับถือมังเติมจนเดิมไตสนาคมไปหมดสิ้นแล้ว นี่แหละคือความเสียหายขมุษนาเกิดจากคนไม่ศึกษาและไปนับถืออะไรกันมากนจริงๆเทววิสุวรรณสดาบันโทแต่นับถือเกินพระรัตนาตา์ไตรเกินพุทธเจ้าไปสละท่านก็ทําไมท่านเล่าเรื่องท่านพอดีไรบอกข้าแต่พระมจลเลยพอดีหม่อนฉันที่เทววิสุวรรณให้ถือนังสื่อสารอันหนึ่งไปรายงานที่วิรูปรขคะก็เลยผ่านเห็นท่านวนวลถามพระอ,องค์ก็เลยลงมาตอบแทนตอบคําถาม ตอบอะารคาถามแทนพรอองค์ถ้าแต่พรอองค์ผู้เจริญข้าพ่อองค์ขอกล่าวตอบที่พระนรินได้ถามว่าชาวราชคฤิสสํา,าสำเร็จเท่าไหร่ข้าพ่อองค์ขอตอบว่าชาวราชคฤิส์สำเร็จโสดาบันอย่างเดียวสองล้านสี่แสนคนแต่พระสะกทารคามีพระนาคารีพิพันข้าพ่อองค์ไม่สามารถคํานวณได้มันเยอะกลัวคํานวณผิดเพราะฉะนั้นเราเลยทําให้รู้ว่าชะนะชะนะพระสะพระเถระ พระจารผีสารนเป็นยักษ์ลงมาเป็นผู้ตอบว่าราชคฤห์ตรงนีนห้าปัญหากว่าเป็นโสดาบันอย่างเดียวสองล้านสี่แสนคนครับโสดาสก,กัดไอ้โทสก,กัดทานานขนานมากจนไม่สามารถพูดได้แล้วท่านกล่าวว่านอกนั้นขึ้นไปเป็นสวรรค์จุดดังแป้งฝุ่นโอ้โหเยอะมากแป้งฝุ่นนะครับในสมัยนั้นเราไม่ได้อยู่ในแป้งฝุ่นแน่นอนเพราะอะไรคำนวณจากเวลาถ้าแป้งฝุ่นทุกวันนี้แป้งฝุ่นยังบูอยู่บนสวรรค์นะ เพราะอายุยังไม่ลงมาหรอกงั้นเราไม่ได้อยู่ในแป้งฝุ่นเราอาจจะอยู่ในผงรองธุลีไม่ได้แป้งฝุ่นเพราะนั้นเรายังเวียนใตเวียนเกิดอ,อย่างนั้นอันนี้คือการรายงานท่านพระเจ้าพิพิสารกรรมเกิดจากการสวมรองเท้าขึ้นในสถานที่ไม่ควรเหยียบย่ำนั่นเองท่านเลยได้รับกรรมตวัวนี้ท่านทุกวันนี้ท่านว่าชะนะพระสะพระเถรนะนั้นถ้าท่านขึ้นไปบนสวรรค์ชันจตุ้มหากใขึ้นไปกราบไหว้ท่านเลยถามย่กก็ได้ว่า อยากมาพบพระราชาพระเจ้าบินสารตอนนี้ท่านชื่อว่าชณพะชะวณะนะชื่อจริงๆเราเรียนช,ชะวณะนะถูกไหมผมก็เลยจำว่าเอานอนหนูมาแทนวอแหวน,ะนะวะเลยชื่อชนณวะเลยเลยไม่เลิมชะนณวะเป็นผู้รายงานพระอ,องค์ถ้าท่านขึ้นไปช่วยถามนะวะ่าพระเจ้าพิมสารเป็นยักษ์อยู่ใช้อะเปลท่านเป็นยักษ์อยู่ทุกวันนี้ครับ และท่านขอท่านก็จะเกิดเอกไม่เกินเจตชตาเป็นพระรหันนั่นเองครับนั้นบริเวณนี้จึงเป็นบริเวณที่จำฟูครานนี้มาดูหลักฐานพระทางสันจังท่านกล่าวว่าตอนที่ท่านมานะครับเป็นที่ทรมานของพระราชานะครับมีกำแพงทาสูงถึงอะไรสามเมตรยาวถึงหกสิบเมตรทรมานทออยู่ที่นี่แหละครับเนี่อแหละค,คือสถานที่ที่พระเจ้พาพิสารถูกลูกทรมานตนครานนี้มาดูอัตถปฐา ถา,าถามว่าถามว่าพระเทวทัตเข้าขายปราชิกสั่งให้พระเจ้าสุขฆ่าพ่อมาถ้าปลาชิกคือฆ่ามน,นุษย์ถูกไหมแม้คนสั่งก็เข้าขายถามว่าพระเทวทัตเข้าขายปราชิกไหมข้าไม่เข้าอ่าใครบอกเข้าบ้างยกมือเนาะใครบอกไม่เข้าที่บอกไม่รู้ ท,ที่ไม่กล้าตอบคือไม่รู้ครียนญแย่ถามกล่าวว่าอย่างนี้ไม่เข้าข่ายเพราะพระเทวราชส,สั่งให้พระราชาฆ่าตอนไม่ใช่เป็นราชารู้หรอมะสั่งว่าให้เป็นอะไราชกุมารฆ่าพ่อที่เป็นราชาแต่พระอะไรพระชาสุรมาฆ่าตอนเองตนเป็นพระราชาแล้วไปฆ่าผิดเงื่อนไขพระจึงรอดจากประราชิดน,นิดเดียวเองนะจึงรอด ขาตั้งแต่เป็นราชกุมารเลยนี่ก็ผิดเลยคือถ้าค้าตั้งแต่เป็นราชกุมารเข้าถ่ายเลยแต่ท่านมาอะไรมาค้าตอนที่เป็นราชาแล้วก็เลยไม่เข้าถ่ายบาลานชิปและสาหรับสําหรับพระเจ้าศัตรูจริงๆเนะี่ยมีความปรารถนาอยู่แล้วได้กระตุ้นเลยทําเลยถูกไหมแม้ท่านก็มีความประสงค์อยากรองเมืองรองราชอยู่แล้วครับ อ่าคราวนี้มีการวิเคราะห์ว่าพระราชาได้แบ่งไปสามกลุ่มพระราชาให้ทหารว่าเอควรลงโทษตอนที่เด็กผิดเข้าไปฆ่าเราจับได้อะพระราชาถานทหารทหารกลุ่มหนึ่งนะครับทหารกลุ่มหนึ่งได้กล่าวนะครับว่าได้ถามว่าจะลงโทษอย่างไรทหารกลุ่มที่หนึ่งได้บอกว่าให้ฆ่าจริงๆลูกต้องถูกกดบนเทนบานประหารด้วยนะ บอกให้ข่าทั้งกุมารข่าทั้งเทวทัตและข่าทั้งพิสุทธิ์ที่สนับสนุนปรากฏว่าพระราชาทำไมพี่จิมมี่ไม่ต้องไปแล้วจะจบละพวกนี้ถูกถอยดยศหมดเลยนะกลุ่มที่สองบอกว่าให้อะไรให้ข้ากุมารให้ข่าเทวทัตแต่พิสุทธิ์อยู่ข้างไม่ขวัข้า่าพวกนี้ลดยศกลุ่มที่สามบอกว่าไม่ฆ่ากุมารไม่ฆ่าเทวทัตไม่ฆ่าพระพิสุทธิ์จึงทำไมเพิ่มยศ น,นี่คือความเมตตายอย่างสุดๆนะในที่สุดความมีน้ำความรักไรพ่อต่อลูกนี่แหละคือเรื่องที่ไม่มีใครสามารถบอกได้ท้งทางลูกค่าพ่อพ่อยังรักลูกยิ่งกว่าสิ่งเงินใดนี่แหละครับคือพระเจ้าพิมิสานวันนี้เราก็มายังสถานที่จำคุกพระเจ้าพิมิสานนะสถานที่แห่งนี้นะครับตอนนี้ท่านอยู่สวรรค์ช้นจะตตวจรายการชื่อว่า จำชวนะไว้เอานอมาแทนวอลล้ไม่เคยเลิมนะครับไปอ่านได้ครับปฏิบไปดรองสามท่านเกิดเป็นยากแน่นท่านมาลงมารายงานตัวนะครับก็อนุโมทนาสาธุเหลือลอยเกวียนที่เดียวแล้วครับเชิ